แนะนำ สิบ อันดับ Order Picker กระเช้ายกคนและรถกระเช้าไฟฟ้า หนึ่ง Electric Order Picker เอฟ ที สองศูนย์ศูนย์ เอ เป็นรถกระเช้าไฟฟ้าขนาดเล็ก ใช้สำหรับขึ้นไปปฏิบัติงานบนที่สูง ปลอดภัยด้วยขาค้ำยันสองข้าง มีปุ่มหยุดฉุกเฉิน ควบคุมการขึ้นลงได้ทั้งด้านบนและด้านล่าง สอง Mobile Aluminum Work Platform จี ที ดับเบิลยู วาย หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอส เป็นลิฟต์กระเช้าส่วนบุคคล หนึ่งเสา ซึ่งยกสูงได้มากกว่ารุ่น เอฟ ที สองศูนย์ศูนย์ เอ เกือบสองเท่า มีขาค้ำยันล็อกกับพื้นสี่ข้าง ปลอดภัยมากขึ้นด้วยปุ่มหยุดฉุกเฉิน สามารถควบคุมขึ้นลงได้ทั้งด้านบนและด้านล่าง ซึ่งตัวนี้จะไม่มีแบตเตอรี่ในตัว เมื่อใช้งานจึงต้องเสียบปลั๊กไว้ สาม Semi Electric Order Picker ดี วาย ที สอง ซี จุดห้า เป็นรถกระเช้ากึ่งไฟฟ้า สามารถยกสูงได้มากกว่ารุ่น เอฟ ที สองศูนย์ศูนย์ เอ ถึง หนึ่ง เมตร มาพร้อมกับความปลอดภัยด้วยขาค้ำยันสี่ข้าง เบรกล้อ ปุ่มหยุดฉุกเฉิน และราวกันตกที่มีความแข็งแรงมากกว่า สี่ Mobile Aluminum Work Platform อี จี ที ดับเบิลยู วาย หกจุดห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เป็นรถกระเช้าไฟฟ้าขนาดเล็ก หนึ่งเสา ยกสูงได้มากถึง หกจุดห้า เมตร ความปลอดภัยครบ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มหยุดฉุกเฉิน ขาค้ำยันสี่ด้าน หรือปุ่มควบคุมขึ้นลงทั้งด้านบนและด้านล่าง รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกตัวที่ตอบโจทย์ ห้า Mobile Aluminum Work Platform จี ที ดับเบิลยู วาย แปด หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เป็นลิฟต์กระเช้าส่วนบุคคล หนึ่งเสา ยกสูงได้มากถึง แปด เมตร ถือว่าเป็นรถกระเช้าไฟฟ้าขนาดเล็กที่ยกสูงมากที่สุดก็ว่าได้ ความปลอดภัยครบครันเช่นเดิม ไม่ว่าจะเป็นปุ่มหยุดฉุกเฉิน ขาค้ำยันสี่ด้าน หรือปุ่มควบคุมขึ้นลงทั้งด้านบนและด้านล่าง หก Full Electric Order Picker เอฟ เอส อี สาม ซี จุดห้า เป็นรถกระเช้าไฟฟ้าขนาดเล็ก รับน้ำหนักได้เยอะ ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ควบคุมการเคลื่อนที่ง่ายๆ เพียงปลายนิ้ว เหมาะกับงานที่ต้องการความรวดเร็วในการเพิ่มรอบในการทำงาน หรืองานที่ต้องเคลื่อนย้ายบ่อยๆ เจ็ด Mobile Aluminum Work Platform จี ที ดับเบิลยู วาย หกสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เป็นรถกระเช้าไฟฟ้าเสาอลูมิเนียมแบบเสาคู่ รับน้ำหนักได้เยอะและยกได้สูงมากพอสมควร แพลตฟอร์มขนาดใหญ่สำหรับขึ้นไปได้สองคน อีกทั้งยังสามารถบรรจุของต่างๆได้ มีขาค้ำยันล็อกกับพื้นแน่นหนา พร้อมการควบคุมได้ทั้งด้านบนและด้านล่าง แปด Mobile Aluminum Work Platform จี ที ดับเบิลยู วาย หนึ่งสองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เป็นรถกระเช้าไฟฟ้าเสาอลูมิเนียมแบบเสาคู่ เป็นตัวที่ยกสูงที่สุด เหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่ที่มีความสูงมากๆ มีระบบการใช้งานทันสมัยมากกว่าเดิม รวมถึงระบบความปลอดภัยครบครัน ทั้งปุ่มหยุดฉุกเฉิน ปุ่มลงฉุกเฉิน ขาค้ำยันสำหรับล็อกกับพื้น เก้า Forklift Maintenance Platform เอ็น เค Series เป็นกระเช้ายกคนที่ใช้เสียบกับงาโฟล์คลิฟต์ มีประตูและสลักล็อกสามารถพับเก็บได้เมื่อไม่ใช้งาน เป็นไอเทมเสริมที่ใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของรถโฟล์คลิฟต์ได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้น สิบ Scissor Lift เจ็ด ซี พี ที Series เป็นรถกระเช้าไฟฟ้าที่มีฟังก์ชันครบ และระบบ control ใช้งานง่าย มีทั้งปุ่มควบคุมขึ้นลง ปุ่มแตร และคันโยกควบคุมทิศทาง แพลตฟอร์มขนาดใหญ่สามารถบรรจุคนได้ สองถึงสาม คน ระบบความปลอดภัยครบ ทั้งปุ่มหยุดฉุกเฉิน เซ็นเซอร์สัญญาณเตือน ระบบเบรกอัตโนมัติ ปุ่มลงฉุกเฉิน สามารถใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ทั้งหมดนี้ก็เป็น สิบ อันดับ Order Picker หรือกระเช้ายกคนที่เรานำมาฝากทุกคนนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจหรือต้องการขอคำแนะนำ สามารถติดต่อสอบถามที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ